วิธีการในการบริหารจัดการโปรเจกต์เนี่ยครับ มีทั้งแบบ traditional traditional ภาษาไทยก็แปลว่าดั้งเดิม ก็คือวิธีการพัฒนาโปรเจกต์แบบดั้งเดิม กับวิธีการในการพัฒนาโปรเจกต์แบบ Agile ที่ปัจจุบันนิยมใช้ นะครับ เราจะเลือกการพัฒนาแบบไหน นะครับ ถ้าอาจารย์เปรียบเทียบจากรูปนะครับ traditional traditional builder การสร้างแบบดั้งเดิม กับการสร้างแบบใหม่ที่เป็น Agile Construction ความแตกต่างนะครับของการสร้างแบบดั้งเดิมกับการสร้างแบบใหม่ บางครั้งก็สมมติแบบดั้งเดิมเวลาทำเนี่ยครับ ก็ต้องมีรายละเอียดในการทำบางครั้งอาจจะต้องเน้นไปที่ความชำนาญของผู้ใช้เป็นหลักมากกว่า หรือการทำงานของผู้สร้างเป็นหลัก แต่ถ้าเป็นแบบ Agile Construction ปัจจุบันอาจจะเน้นไปที่ tool ที่มาช่วยให้มันทำงานราบรื่นมากกว่า นะครับ บางครั้งอาจจะทำแบบมีทฤษฎีเลยรองรับทำเป็นก้อนสำเร็จรูปมาวางแปะเลยก็ได้ นะครับ ความแตกต่างของ Agile กับ Traditional ต่างกันยังไง แบบเดิมถ้าเป็น Traditional Project Management Approach นะครับ ก็คือ เราจะทำทีละขั้นตอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ Analysis Design Code และ Test ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีละขั้น ถ้าเป็นแบบ Agile ครับ มันจะซอยย่อย แปลว่า sprint ในแต่ละรอบในการทำเนี่ยครับ จะจะเป็นสไลด์อ่ะทำเป็นชั้นๆทำเป็นทุกอย่างทำทุกกระบวนการ แต่ว่าทำงานชิ้นเล็ก เล็กๆมาประกอบกัน ถ้าแบบ traditional คือทำเป็นชิ้นใหญ่แล้วมามาเสร็จเลย ถ้า Agile คือทำชิ้นเล็กๆแล้วมาประกอบร่างกัน แบบนี้นะครับ เวลาก็จะเร็วขึ้น ก็เพราะจะส่งมอบงานได้เร็วขึ้น ลูกค้าจะเห็นงานบ่อยขึ้น นะครับ หรือถ้าเป็นแบบนี้ก็เช่นเดียวกันในแปลงออกมาเป็นแนวนี้ก็เป็น Analysis Design Code Test เสร็จ แต่ถ้าเป็นของอาจารย์จะกลับ และและสไลด์ถี่ทำทีละขั้นแบบทุกขั้นตอน ส่งเป็นมอบงาน Activity จะเป็นครั้งเดียว Activity จะเป็น continue ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ นะครับ คอนเซปต์ก็เป็นรูปนี้นะครับ ข้างบนเป็น Agile ใช้วิธีการของ Iterative ใช่ไหมเป็น Agile Model ข้างล่างเป็น Waterfall Model Serial Serial คืออนุกรม Iterative คือทำซ้ำ แกนแนวนอนคือแกนแกน x เนี่ยคือเวลา แนวตั้งคือ value คือคุณค่า สังเกตเห็นว่าของ Waterfall Model ครับ เราลงเงิน จนไปถึง step ที่ สี่ เพิ่งจะเห็นรูปบ้าน และจนได้ step ที่ ห้า ใช้เงินเยอะ ของ Agile เนี่ยครับ step ที่หนึ่งลงเงิน step ที่สองลงเงินและเริ่มได้บ้านออกมาแล้ว แปลว่ามันส่งมอบงานให้ลูกค้าเห็นโครงร่าง step ที่สามเริ่มส่งมอบเห็นโครงร่าง step ที่สี่เห็นโครงร่าง แต่ปรากฏว่า step เนี่ยครับลูกค้าดูเสร็จ อยากจะเปลี่ยน requirement เพราะว่าอาบน้ำเสร็จเอ้ยคิดขึ้นได้เปลี่ยนดีกว่า ก็กลายเป็นรูปที่ถูกต้องรูปนี้ แต่พอมาของ Waterfall บางครั้งเราไม่ได้พบลูกค้าเลยครับ และทีมคิดเออเองเออเองคนในทีมเดียวเนี่ย งานออกมาปุ๊บอ้าวลูกค้าอยากจะเปลี่ยนตอนแรกคุยกันไว้เฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่าลองมาเขาอยากจะเปลี่ยน ก็กลายเป็นรูปนี้ ดังนั้น Agile เนี่ยรองรับตรงตามความต้องการเปลี่ยนแปลงของลูกค้าได้ดีกว่า Waterfall
จาน waterfall นี่คือ traditional
Waterfall อยู่ข้างล่างเป็นเป็น serial
มันคือ traditional เปล่า
Traditional
คืออันเดียวกันนะ
อันเดียวกันนะครับ หรือแบบนี้ก็เห็นภาพมากขึ้นถ้าเปรียบเทียบในเรื่องของ Agile กับ Waterfall ก็คือ Traditional แบบดั้งเดิม ลงเงินเกิดข้อผิดพลาดปกติ จนมาถึงขั้นตอนสุดท้ายครับ อันนี้ลงเงินก็ลงเงินเยอะขึ้น ข้อผิดพลาดเยอะขึ้น Product ยังไม่มา อันสุดท้ายลงเยอะเงินเยอะ ผิดพลาดเยอะ Product ก็มา แต่ก็เสี่ยง เปรียบเทียบของ Agile ครับ เราลงเงิน ลงเงินไม่ไม่เยอะ ได้ Product ด้วยข้อผิดพลาดเยอะ Product เพิ่มขึ้นเงินเท่าเดิม ข้อผิดพลาดจะน้อยลง จน Product สุดท้ายลงเงินเท่าๆกัน Product มากขึ้น ข้อผิดพลาดก็น้อยลง อันนี้ครับ หลักการของ Traditional คือ Waterfall Agile ก็คือเป็น Agile นะครับ ในเรื่องของขั้นตอนนี้ ในการคิดว่าแล้วเราจะเลือกวิธีการไหนในการมาบริหารโปรเจกต์ซอฟต์แวร์โปรเจกต์ของเรานะครับ วิธีการในการบริหารจัดการโปรเจกต์เนี่ยครับ มีทั้งแบบ traditional traditional ภาษาไทยก็แปลว่าดั้งเดิม ก็คือวิธีการพัฒนาโปรเจกต์แบบดั้งเดิม กับวิธีการในการพัฒนาโปรเจกต์แบบ Agile ที่ปัจจุบันนิยมใช้นะครับ เราจะเลือกการพัฒนาแบบไหนนะครับ ถ้าอาจารย์เปรียบเทียบจากรูปนะครับ traditional traditional builders การสร้างแบบดั้งเดิม กับการสร้างแบบใหม่ที่เป็น Agile Construction ความแตกต่างนะครับของการสร้างแบบดั้งเดิมกับการสร้างแบบใหม่ บางครั้งก็สมมติแบบดั้งเดิมเวลาทำเนี่ยครับ ก็ต้องมีรายละเอียดในการทำบางครั้งอาจจะต้องเน้นไปที่ความชำนาญของผู้ใช้เป็นหลักมากกว่า หรือการทำงานของผู้สร้างเป็นหลัก แต่ถ้าเป็นแบบ Agile Construction ปัจจุบันอาจจะเน้นไปที่ Tool ที่มาช่วยให้มันทำงานราบรื่นมากกว่า นะครับบางครั้งอาจจะทำแบบมีทฤษฎีเลยรองรับทำเป็นก้อนสำเร็จรูปมาวางแปะเลยก็ได้ นะครับ ความแตกต่างของ Agile กับ Traditional ต่างกันยังไง แบบเดิมถ้าเป็น Traditional Project Management Approach นะครับ ก็คือ เราจะทำทีละขั้นตอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ Analysis Design Code และ Test ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีละขั้น ถ้าเป็นแบบ Agile ครับ มันจะซอยย่อย แปลว่า sprint ในแต่ละรอบในการทำเนี่ยครับ จะจะเป็นสไลด์อ่ะทำเป็นชั้นๆทำเป็นทุกอย่างทำทุกกระบวนการ แต่ว่าทำงานชิ้นเล็ก เล็กๆมาประกอบกัน ถ้าแบบ traditional คือทำเป็นชิ้นใหญ่แล้วมามาเสร็จเลย ถ้า Agile คือทำชิ้นเล็กๆแล้วมาประกอบร่างกัน แบบนี้นะครับ เวลาก็จะเร็วขึ้น ก็เพราะว่าจะส่งมอบงานได้เร็วขึ้น ลูกค้าจะเห็นงานบ่อยขึ้น นะครับ หรือถ้าเป็นแบบนี้ก็เช่นเดียวกัน อันนี้แปลงออกมาเป็นแนวนี้ก็เป็น Analysis Design Code Test เสร็จ แต่ถ้าเป็นของ Agile มันจะกลับ และและสไลด์ถี่ทำทีละขั้นแบบทุกขั้นตอน ส่งเป็นมอบงาน Activity จะเป็นครั้งเดียว Activity จะเป็น continue ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ คอนเซปต์ก็เป็นรูปนี้นะครับ ข้างบนเป็น Agile ใช้วิธีการของ Iterative ใช่ไหมเป็น Agile Model ข้างล่างเป็น Waterfall Model Serial Serial คืออนุกรม Iterative คือทำซ้ำ แกนแนวนอนคือแกนแกน x เนี่ยคือเวลา แนวตั้งคือ value คือคุณค่า สังเกตเห็นว่าของ Waterfall Model ครับ เราลงเงิน จนไปถึง step ที่สี่เพิ่งจะเห็นรูปบ้าน และจนได้ step ที่ห้าใช้เงินเยอะ ของ Agile เนี่ยครับ step ที่หนึ่งลงเงิน step ที่สองลงเงินและเริ่มได้บ้านออกมาแล้ว แปลว่ามันส่งมอบงานให้ลูกค้าเห็นโครงร่าง step ที่สามเริ่มส่งมอบเห็นโครงร่าง step ที่สี่เห็นโครงร่าง แต่ปรากฏว่า step เนี่ยครับลูกค้าดูเสร็จ อยากจะเปลี่ยน requirement เพราะว่า อาบน้ำเสร็จเอ้ยคิดขึ้นได้เปลี่ยนดีกว่า ก็กลายเป็นรูปที่ถูกต้องรูปนี้ แต่พอมาของ Waterfall บางครั้งเราไม่ได้พบลูกค้าเลยครับ และทีมคิดเออเองเออเองคนในทีมเดียวเนี่ย งานออกมาปุ๊บอ้าวลูกค้าอยากจะเปลี่ยนตอนแรกคุยกันไว้เฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่า บางบางเขาอยากจะเปลี่ยน ก็กลายเป็นรูปนี้ ดังนั้น Agile เนี่ยรองรับตรงตามความต้องการเปลี่ยนแปลงของลูกค้าได้ดีกว่า Waterfall
จาน waterfall นี่คือ traditional
Waterfall อยู่ข้างล่างเป็นเป็น Serial
มันคือ traditional เปล่า
Traditional
คืออันเดียวกันแต่ว่า
อันเดียวกัน นะครับ หรือแบบนี้ก็เห็นภาพมากขึ้นถ้าเปรียบเทียบในเรื่องของ Agile กับ Waterfall ก็คือ Traditional แบบดั้งเดิม ลงเงินเกิดข้อผิดพลาดปกติ จนมาถึงขั้นตอนสุดท้ายครับ อันนี้ลงเงินก็ลงเงินเยอะขึ้น ข้อผิดพลาดเยอะขึ้น Product ยังไม่มา อันสุดท้ายลงเยอะเงินเยอะ ผิดพลาดเยอะ Product ก็มา แต่ก็เสี่ยง เปรียบเทียบของ Agile ครับ เราลงเงิน ลงเงินไม่ไม่เยอะ ได้ Product ด้วย ข้อผิดพลาดเยอะ Product เพิ่มขึ้น เงินเท่าเดิม ข้อผิดพลาดจะน้อยลง จน Product สุดท้ายลงเงินเท่าๆกัน Product มากขึ้น ข้อผิดพลาดก็น้อยลง อันนี้ครับ หลักการของ Traditional คือ Waterfall Agile ก็คือ Agile นะครับ ในเรื่องของขั้นตอนนี้ ในการคิดว่าแล้วเราจะเลือกวิธีการไหนในการมาบริหารโปรเจกต์ซอฟต์แวร์โปรเจกต์ของเรานะครับ